สวัสดีเด้อจ้าทุกๆคนออมสินเองนะจ้าจากเมืองดันดีประเทศสกอตแลนด์นะคะมื้อนี้นะคะเฮากับเข้าสวนตามปกตินะคะ ช่วงนี้นะคะออมสินนะคะบ่ได้ไปเข้าป่าเด้อทุกคนเพราะว่าออมสินน่ะพยายามจะเคลียร์สวนนะคะให้มันเสร็จเรียบร้อยนะคะก่อนที่ออมสินจะเดินทางไปเมืองไทยเนาะและที่สำคัญคือออมสินอยากจะปลูกกระเทียมน้ำนะคะมื้อนี้ก็มาลุย greenhouse นะคะอยู่ greenhouse นะคะบักพริกนะคะ การเจริญเติบโตอยู่นี่บ่ค่อยดีปานใดมันบ่คือจั่งปีที่แล้วเนาะพอดีออมสินเอาค่า พี เอช นะคะ เครื่องไอวัดค่า พี เอช มาเช็คแล้วนะคะ มันต่ำแฮงเนาะจ้ะเนาะก็เลยเออถอนนางออกไปนะคะ แล้วก็สิปลูกคะน้านะเอ่อคะน้าที่ออมสินในปลูกไว้นะคะเฮ็ดเบี้ยไว้เนาะจ้ะจำได้บ่เนาะเนาะตั้งประมาณเดือนนึงแล้วล่ะบัดทีนี้ออมสินก็เลยย้ายมาปลูกหม้องนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ปลูกเล็กๆน้อยๆจ้ะทดลองเบิ่งเนาะจ้ะว่าเขาสิทันทากบ่นะคะ ถ้าทากมากินเขาก็สิบ่เหลือค่ะ ทุกคนเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันเย็นแล้วนะ ใน plan ของออมสินนะคือหลังจากที่ย้ายคะน้าลงมานะ เดี๋ยวประมาณอีกหนึ่งอาทิตย์กว่าๆหรือสองอาทิตย์นะคะออมสินนะคะจะเอาปุ๋ยขี้ม้านะคะมาโรยทับจ้ะเพราะว่าปุ๋ยนะคะบ่แม่นปุ๋ยดอกดินนะคะ ที่ออมสินนะคะปลูกคะน้าเนาะจะเป็นดินเก่าที่เฮาปลูกพริกแม่นบ่จ้ะแล้วค่า พี เอช นะคะมันต่ำแฮงนะ แต่ว่าตอนนี้ออมสินบ่ทันได้ผสมอ่าดินเนาะค่ะเนาะแต่ว่าปลูกเขาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะค่อยมาเคลียร์กันทีหลังค่อยๆเติมให้นางไปเล็กๆน้อยๆนะ ถ้าทากบ่กินหมดนะทุกคน ภาวนาว่าอย่าให้ทากกินหมดแล้วกันทุกคนเอ้ยช่วงที่ออมสินนะคะมาปลูกคะน้าเนาะตาหมูนางกะถอนหญ้านะคะพอดีลีมาเนาะจ้ะเนาะนางก็เลยคุยกับลีเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าช่วงที่ลีนะคะลูกชายเพิ่นมาออมสินนะคะก็มาปลูกคะน้าแล้วนะแล้วก็ไปเฮ็ดปุ๋ยหมักเนาะออมสินก็บ่ได้คุยกับนางสักเท่าไหร่เนาะจ้ะเพิ่นก็เลยมาบอกว่าเออลีกลับแล้วเด้อก็เลยว่าโอ้โหฮู้แล้วฮู้แล้วเพราะว่าลีนะคะ เวลานางกลับนางก็มาบอกเนาะค่ะเนาะก็หลังจากที่ลีนะคะนางกลับไปแล้วนะคะ ตาหมูนางก็ไปถางหญ้าตามปกตินะคะ ทุกคนค่ะออมสินนะคะ หลังจากที่ปลูกคะน้าเสร็จเรียบร้อยรดน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะก็มาจัดการไอ้ต้นหญ้าเอ็นยืดนี่ละจ้าทุกๆคน มีพี่ๆเพิ่นถามมาว่ามีพันธุ์หญ้าเอ็นยืดบ่นะคะเนาะออมสินบ่มีอีหลีเด้อทุกคน พอดีน่ะออมสินน่ะเขาเป็นดอกเนาะออมสินก็บ่เคยเก็บเขาไว้จักเที่ยนะคะ ไม่รู้ว่าช่วงไหนเขาเป็นเมล็ดน่ะ ทุกคนต้องขอโทษหลาย ๆ เด้อเอาจริง ๆนะคะ ทุกคนที่เก็บไปนี่นะคะ เห็นสดๆหลายๆนี่นะคะออมสินน่ะบ่ได้เฮ็ดเลยนะบ่ได้เฮ็ดน้ำมันเลยเพราะว่าออมสินน่ะบ่มีเวลานะคะเพราะว่าแต่ทำอย่างอื่นอยู่นะ หลังจากที่ไปปลูกคะน้าเสร็จนะคะ เอาไอ้ต้นหญ้าเอ็นยืดนะคะใส่ตะกร้าเสร็จนะคะก็หิวจ้าก็เลยมาหากินแอปเปิลอยู่นี่แหละจ้าแอบมากินแอปเปิลนะคะอยู่ล็อกหกเนาะจ้าส่วนตาหมูนะคะนางกระถอนหญ้าอยู่ล็อกสามนะคะเดี๋ยวออมสินกินแอปเปิลเสร็จจักลูกนึงนะคะเดี๋ยวสิไปเบิ่งนางเนาะจ้าว่านางถางหญ้าถึงใดแล้วเนาะจ้าถ้าถางบ่แล้วก็สิไปซอยนางถางนะคะ
เออมื้อนี้นะคะออมสินก็สิพาทุกคนนะคะมาหาเก็บราสเบอร์รี่ก่อนเนาะจ้ะเนาะก่อนจะไปหาตาหมูนะเพราะว่าตาหมูนางบ่ทันได้เฮ็ดไอ้บ่ทันได้ถอนหญ้าแล้วนะคะ ทุกคนค่ะก็หลังจากที่ออมสินนะคะปลูกคะน้าเสร็จเนาะจ้ะเนาะไปกินแอปเปิลมาจากลูกนึงนะคะตอนแรกว่าสิย่างไปเบิ่งตาหมูก่อนจักหน่อยนึงนะคะก็เลยอ้าวแวะเอาราสเบอร์รี่ก่อนเก็บราสเบอร์รี่ใส่ถ้วยไว้ก่อนเนาะจ้ะเวลากลับบ้านก็สิได้กลับเลยนะสิได้บ่ต้องมาเสียเวลาเก็บราสเบอร์รี่อีกรอบนึงนะนี่จ้ะราสเบอร์รี่นะคะสรรพคุณก็จะบำรุงสายตาเนาะทุกคนเนาะออมสินเนี่ยชอบกินนะคะ รสชาติเขาจะออกเปรี้ยวแล้วก็หวาน นิดๆนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปซอยตาหมูนะคะ ออมสินมาอัปเดตนะคะ อยู่สกอตแลนด์ก่อนเด้อจ้าเมื่อสองมื้อที่แล้วนะ วันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะ ฝนมันตกตลอดแม่นบ่ทุกคนทางสกอตแลนด์นะคะ มีบางหม่องนะที่น้ำท่วมนะ แต่ทางดันดีที่ออมสินอยู่นะคะน้ำบ่ท่วมนะคะ ทุกคนค่ะมามาสู่โหมดปัจจุบันออมสินนะคะ มาซอยตาหมูนะคะนานขาพลิกทุกคนเอ้ยขาออมสินพลิกสิย่างไปถอนหญ้าฟังตรงขามตาหมูหรอกวะตาหมูถามว่าเป็นหยังว่าขาพลิกขาพลิกตาหมูว่าอย่าไปเฮ็ดแบบนั้นนะคะ ทุกคนค่ะออมสินก็เฮ็ดท่าทางโชว์นางเนาะว่าขาพลิกแบบใดเนาะจ้ะมื้อนี้นะคะออมสินนะคะก็จะเฮ็ดแค่บริเวณนี้นะคะ ในการถางหญ้าออกเนาะตอนแรกเอาต้นหญ้าเอ็นยืดออกนะคะ แล้วให้ตาหมูนะคะ เอาต้นหญ้าออกนะ แล้วหลังจากนั้นออมสินก็ไปปลูกคะน้าเนาะกลับมาก็เลยมาซอยนางเพิ่มนะคะ ทุกคนมื้อนี้เฮ็ดอีหยังบ่ค่อยได้หลายดอกค่ะเฮ็ดอย่างละนิดอย่างละน้อยนะคะย่านตาหมูนางเมื่อยเนาะจ้ะเนาะต้องเหนื่อยหน่อยนะอยู่กับออมสินเนาะจ้ะเพราะว่าข่อยก็บ่แม่นคนมันหยังดอกแต่ข่อยเป็นคนอยู่ซื่อๆบ่เป็นเนาะจ้ะทุกคนเอ๋ยบริเวณที่ถางหญ้าออกไปตรงนี้นะคะ ออมสินก็สิเอากระเทียมมาปลูกอีกเนาะจ้ะก็สิปลูกแค่ซ้ำนี้นะคะลองถัดไปนะคะก็สิปลูกหอมนะคะทุกคนค่ะก็สิเคลียร์แค่ซ้ำนี้ไปก่อนนะคะเฮ็ดมือละเล็กมือละน้อยเอาจ้าเห็นตาหมูเมื่อยๆแบบนี้นะคะนางก็ว่าเอาเฮ็ดซ้ำนี้ติมื้อนี้ว่าซั่นงึดหลายนะคะ ทุกคนเอ้ยมองนี้นะคะก็จะเป็นล็อกสุดท้ายนะคะก็คือล็อกที่สามนะคะ ที่จะทำการในถอนหญ้าออกไปเนาะจ้าเนาะเพราะว่าล็อกหกเนาะล็อก หก เอ หก บี ออมสินก็ถางออกเรียบร้อยแล้วนะคะถางเสร็จนะคะออมสินก็จะเอาพลาสติกคลุมไว้เนาะจ้าเนาะเพื่อบ่ให้หญ้ามันเกิดอีกนะคะ ส่วน หก บี นะคะออมสินนะคะก็สิปลูกกระเทียมเพิ่มคือกันค่ะ ส่วนล็อกสามนี่นะคะปลูกกระเทียมเช่นกันค่ะปลูกกระเทียมหลายแท้หลายจ้ะทุกคนค่ะเพราะว่าออมสินใส่กินทุกมื้อเนาะจ้ะเนาะและกระเทียมอยู่นี่ก็บ่แม่นว่าถูกๆนะถ้าคำนวณในการกินกระเทียมของเฮาแล้วนะออมสินคิดว่าปลูกเองจะดีกว่าจ้าที่เห็นออมสินตัดอยู่นี่นะคะก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์คะน้าเห็ดหอมจ้ะออมสินก็สิตัดแล้วก็สิไปลองปลูกในปีหน้านะคะ ทุกคนค่ะว่าจะปลูกได้หรือไม่ได้นะ ถ้าได้ก็คือว่าเฮานะคะ จะบ่ต้องได้ซื้อเมล็ดพันธุ์ต่อไปนะ ปีนี้นะคะออมสินนะก็ปลูกผักชีจีนแล้วนะ และใส่เมล็ดพันธุ์ที่เจ้าของปลูกนั่นแหละค่ะ เอามาปลูกนะคะ ทดลองอีกรอบนึงค่ะว่าเกิดหรือบ่เกิดเนาะจ้ะเนาะหลังจากที่ตัดคะน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะออมสินกับตาหมูก็พากันกลับมาบ้านนะคะ มาถึงก็หิวข้าวเลยค่ะ ทุกคนค่ะใส่แรงหลายเนาะจ้ะเนาะปลาแซลมอนนะคะใส่หน่อไม้ดองนะคะ ตาหมูกินอีหยังมันบ่ค่ะนางบ่ทันได้หิวจ้านางบอกว่าฉันยึงท้องตั้งแต่ตอนเช้าแล้วเพราะว่าฉันกินข้าวเหนียวกับหมูปิ้งนะคะ ยังไม่ย่อยเลยส่วนออมสินนะคะ ย่อยไปหมดแล้วจ้า